รวมแรงรวมใจรวมกันเป็นหนึ่งแรงใจส่งไปให้ถึงโตเกียวรวมแรงรวมใจรวมกันเป็นหนึ่งแรงใจส่งไปให้ถึงโตเกียวนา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  หนึ่งแรงใจส่งไปถึง โตเกียว
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวนะคะ เป็นรายการที่จะสร้างทั้งขวัญและกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยในการสู้ศึกกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะมาถึง ผ่านวิธีคิดและมุมมองการใช้ชีวิตจากฮีโร่โอลิมปิกรุ่นพี่ที่ไปสร้างเหรียญรางวัลประวัติศาสตร์ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมานั่นเองค่ะ สำหรับฮีโร่โอลิมปิกคนนี้ที่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันนะคะนี่คืออดีตนักชกเจ้าของเหรียญเงินประวัติศาสตร์เหรียญแรกให้กับประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พูดถึงชื่อทวี อำพรมหาคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าบอกว่าพี่ขาวผ่องสิทธิชูชัยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีและตอนนี้ยุ้ยอยู่ที่หน้าบ้านของพี่เขาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับพี่ขาวผ่องด้วยกันเลยค่ะอยู่หน้าบ้านแล้วขอกดกริ่งหน่อยนะคะ
ครับ
มาหาพี่ขาวผ่องค่ะ
อ๋อได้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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้
สวัสดีค่ะ
โห
โอ้โห เดี๋ยวนะ หนูแอบแปลกใจหน่อยนึงคือเออผ้ากันปุ้งผ้ากันเปื้อนมาเลยทำอะไรอยู่คะพี่
ว่า อ๋อกำลังทำกับข้าว
หนูไม่คิดไงว่าหนูจะมาเห็นพี่ขาวผ่องในลุคพ่อบ้านแบบนี้
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ปกตินี่คือนักชกเหรียญเงินประวัติศาสตร์เหรียญแรกประเทศไทยไงใส่ผ้ากันเปื้อนมาหล่อเลย
ข้างในก่อนดีกว่าไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าไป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  ไป
หูยเดินเข้ามาเห็นรูปครอบครัวก่อนเลย
อืม เออหลายปีแล้ว
อืม
น้องๆก็ยังเด็กๆตอนนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้ว
อ่าลูกชายคนลูกสาวคน
คนโตเรียนจบแล้ว
ค่ะ
คนเล็กอยู่ปีหนึ่ง
วันนี้ยังพากย์มวยอยู่ไหมอะคะ
ตอนนี้ไม่ได้พากแล้วครับตอนนี้หยุดเลย
ต้องบอกว่านะวันนี้คือน้ำหนักไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว
ก็ ถามว่าทิ้งเลยมันก็ยังมียังมีบ้างนะอย่างเช่นปัจจุบันนี้เป็นวิทยากรของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่า
เป็นครูมวยสอนลายเส้น
ค่ะ
ครูลายเส้นอีกทีหนึ่งเป็นวิทยากรให้เขา
อ่า ค่ะอ่าก็ยังทำอยู่บ้างนะคะ
ครับ
โหแต่พอมาตรงนี้ <coughs> นี่เลยติดกับครอบครัวเลย
ครับ
ว่ากันด้วยเหรียญรางวัลถ้วยรางวัลต่างๆ
อันนี้นี่เป็นนวมวันชิงชนะเลิศนะครับในกีฬาโอลิมปิก
ใช่ อุ้ยจริงเหรอหนูขอจับได้ไหม
ครับใช่ จับได้จับได้
นี่มันนวมประวัติศาสตร์เลยนะคุณผู้ชม
ใช่วันแต่ว่ามันอายุมันจะหลายปีแล้วสภาพมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญอันนี้นี่คือเหรียญจำลองนะครับเหรียญจริงเนี่ยเหรียญโอลิมปิกจริงเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การกีฬาเขาแจ้งมาว่าเขาอยากจะได้เหรียญโอลิมปิกผมเนี่ยไป ไปโชว์ที่ที่พิพิธภัณฑ์การกีฬา ผมก็มีความคิดว่าถ้ามาอยู่ที่นี่มันก็จะเห็นเฉพาะครอบครัวผม
อืม
ถ้าเอาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยใครที่เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ตรงนั้นก็จะได้เห็นด้วยมันก็มีชื่อเรามีเหรียญเจ้าของมีอะไรเนี่ย
อืม อืม คือเรา
เขาก็เขาก็จำลองมาให้แบบนี้
อ๋อ
นี่เป็นเหรียญเงิน
พี่ไม่เสียดายเหรอคะ คือเหรียญจริงๆ ก็อยู่ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน นวมของจริงที่ใช้ในวันนั้นที่มันผ่านหยาดเหงื่อแรงกายความยากลำบากพี่พี่ก็จะไปมอบอีก
อืม ก็ต้องมอบให้เขาเหมือนกัน คือคือถามเสียดายมันเสียดายไหมจริงๆมันไม่ใช่ของผมนะ มันเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
อืม
มันเป็นของคนไทยคนที่เขาเชียร์เราคนที่เขาสนับสนุนเรา เราขอจำลองแค่นี้เราก็พอใจแล้วครับ
อืม
เอาของจำลองมาดีกว่าเอาของจริงเนี่ยเอาไปไว้ตรงนั้น
ค่ะ
เอาให้คนไทยที่เข้าไปชมเข้าไปดูกัน
อื
อย่างน้อยก็ยังมีชื่อเรามีรูปของเราอยู่ตรงนั้นดีกว่าครับ
ม อืม แชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทขาวผ่องสิทธิชูชัยลุมพินีโหแต่ไม่เห็นมีบอกว่าปีไหนเลยอะค่ะ
อันนี้ได้เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตอนนี้
กี่ปีแล้ว
หกสิบสอง หกสาม หกสามแล้วก็อุ้ย
สี่สิบกว่าปี
น่ะพอขอบคุณมากค่ะเนี่ยหนูทิ้งเวลาให้พี่คิดพอดีเลย
<laughs> สี่สิบกว่าปีแต่สมัยนั้นนะเอวพี่เล็กมากนะลองเอวเธอดูดิ
วิ
อ่า
พี่ขาวผ่องไม่หวงด้วยอะให้หนูใส่ด้วยอะ
อ้าวใส่แชมป์
โอ้โหเข็มขัดแชมป์เนี่ยนะคะ
อ่า
ฮะ แล้วสมัยก่อนที่พี่ขาวผ่องได้
เอวเข้าไปได้เลย
โอ้ยแต่เข็มขัดประวัติศาสตร์เลยนะ
นี่แหละครับ อันนี้ก็หลังจากที่ได้ได้เหรียญโอลิมปิกมาแล้วนี่ก็ได้รับเครื่องราชเป็นเครื่องราชเบญจมพรช้างเผือก
โอ้ยอ่าส่วนตรงนี้คิวมาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นธุรกิจ
อ่า
ธุรกิจเล็กๆของครอบครัว
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างคือทุเรียนช็อต
อ่า
เดี๋ยวจะให้ชิมลูกๆเขาคิด
ค่ะ
เขาบอกว่าวัยรุ่นเขาต้องกินกันอย่างนี้
เน่
ยกเลยนะครับอ่า
อ๋อต้องยกงี้เหรอ
อ่ายกอ่า
อืม
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
กินง่ายอ่ะ กินง่ายแต่ว่าพอกินทุเรียนช็อตแล้วมันก็หิวข้าวค่ะพี่คือคุยกันมาตั้งนานแล้วอะค่ะเห็น
เดี๋ยวทำให้กิน
นี
อืม่
มามาเห็นบอกว่าเป็น
เดี๋ยววิญญาณพ่อครัวจะเข้าสิงไปเลยห้องครัวเลย
ทางไหนคะ อ่าทางนี้นะ เดี๋ยวนะแล้วเมนูที่หนูกำลังจะได้กินนี่คือ
เป็นเมนูที่ลูกชอบที่สุดจะบอกให้
อืม
คือเมนูไข่เจียวทรงเครื่อง กับข้าวผัดกุ้ง
อ่า โอ้ อืม
เออ
ทำกับข้าวเสร็จแล้ว โอ้ยน่ากินมากโหมุมบ้านพี่นี่กว้างใหญ่สบายสบาย
บ้านมันต้องเป็นบ้าน เข้ามาแล้วมันคือเข้ามาแล้วก็ไม่อยากออกไปอ่ะ
อุ้ยจริงหูตรงนี้บรรยากาศดีมากนะคุณผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมาเที่ยวบ้านพี่ขาวผ่องก็ฟังเรื่องราววันนี้
อืม ครับ ฮะ
จากนักชกเหรียญเงินประวัติศาสตร์เหรียญแรกประเทศไทยโอลิมปิก
ครับ
มาสู่วันนี้เป็นพ่อบ้านมีชีวิตเรียบง่าย
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนที่จะไปโอลิมปิกเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเกือบจะไม่ได้ไป
อ้าว
ผมก็ซ้อมมาตั้งนานฝึก ชกทีมชาติมาตั้งหลายครั้ง
อืม
ซีเกมเอเชียนเกมก็ผ่านมาหมดแต่มาถึงโอลิมปิกเกมไม่ให้เราไป
อืม
ตอนนั้นก็ตัดสินใจเลยจะเลิกมวยจะไม่ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า
หุย
ไปอยู่บ้านเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง สมัยนั้นโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์อะไรไม่มี
ใช่
มีโทรเลข โทรเลขจากป๋าไหนป๋าไหนคือชไหนผ่องสุภาท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
ท่านเขียนข้อความไปเลย ขาวผ่องกลับกรุงเทพด่วนไปโอลิมปิก
อืม
ข้อความนั้นยังยังจำอยู่ในสมองยังแม่นเลยก่อนไปเนี่ยก็มีหนังสือฉบับหนึ่งเขาเขียนเขาเขียนถึงโอลิมปิกเขาก็บอกว่า
ค่ะ
โอลิมปิกคราวนี้ กีฬาชนิดอื่นก็ไม่น่าจะ มี หวังอะไรนะครับ
อืม
แต่ที่น่าจะหวังได้ก็คือมวยมีมวยอย่างเดียวเพราะมวยนี่ได้เหรียญทองแดงมาแล้วครั้งหนึ่งพี่พะเยาได้มา
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหน้าที่จะหวังได้ก็คือมีหนึ่งสองสามคนนั้นคนนี้นะแต่ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นแค่ตัวประกอบ
อืม อืม
ผมก็ตัดเอาข้อความนั้นอะ ตัดเก็บเอาไว้เลยพอไปถึงตอนนั้นไปเก็บตัวแล้วก็เริ่มไปเก็บตัว ที่เมืองพูโมนา
อืม
ประเทศสหรัฐอเมริกา มีการจับฉลากเข้ารุ่นกัน
อ่ะ
นักมวยไทยเราก็ ส่วนใหญ่จะได้บายหมดทุกคนได้บายคือ่ไม่ต้องแข่งรอบแรก
อา อ่าใช่แต่สำหรับขาวผ่องสิทธิชูชัย
ได้บายเลย รอบแรกเลยชากับอินเดียเลย
อ้าว โอ้โหได้รับสิทธิ์เลยชกกันแต่รอบแรก
ชกคนแรกเลยแล้วชกก่อนเขาหมดเลยชกกับอินเดีย
ค่ะ
วันนั้นฟอร์มการชกออกมาถึงแม้ว่าจะชนะอินเดียก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็ยอมรับตัวเองว่าชกไม่ดี
ค่ะ
แต่ว่าก็ชนะมาได้มันคงเป็น โชคชะตาและวาสนาว่า ผมเริ่มชกดีขึ้นเรื่อยๆวันชิงชนะเลิศผมชิงกับเจอรี่เพจ
อืม
เจอรี่เพจเป็นเป็นชาวอเมริกัน
เป็น นักชกเจ้าภาพนี่คะ
เจ้าภาพ ทุกคนบอกเฮ้ยไอ้ผ่องต่อยกับเจ้าภาพเว้ย ทำเมืองนอกมันไม่ได้เนี่ยแพ้แน่เลยว่ะ เพราะเจ้าภาพเนี่ยทุกอย่างมันเสียเปรียบมันหมดทุกอย่าง
อืม
ไอ้เราก็เป็นไงก็เป็นการแล้วว่าวันนี้ตายเป็นตายแล้ว
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่ง หัวหน้าจารึก เฮ้ยผ่องเว้ย สมเด็จพระบรมโทรมาเว้ยโทรมาที่กงสุลไทยที่อเมริกาเนี่ยกงสุลโทรมาบอกเนี่ย
อ่า
ให้เอาเหรียญทองกลับประเทศเราให้ได้นะ
ซึ่งณปัจจุบันก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบของปวงชนชาวไทย
ใช่ใช่
ค่ะ
ท่านก็ ในท่านพลตรีจารึกก็บอกว่าเอาเหรียญทองกลับประเทศให้ได้นะ ครับผมมั่นใจครับผมจะเอาให้ได้ครับ
ทวี อำพรหมหา
trois cent quarante-deuxième combat dans la catégorie.
ด้วยความคิดที่บอกว่า เราต่อยกับเจ้าภาพเรายอมมันไม่ได้
อืม
พอมันต่อยเรามาทีเราต้องเอาคืนให้ได้อย่างเงี้ยพอการเอาคืนให้ได้มันก็ทำให้เสียจังหวะหมด
อืม
แต่ถามว่ารูปแบบการชกเนี่ย ผมต่อยมันล้มทั้งยืนเลยนะยกสอง
อืม
กระเด็นล้มทั้งยืนเลยกรรมการไม่นับ พอผมตัดลำตัวเนี่ยปักเข้าไปในหน้ามันซีดสะดุ้งเฮือก ปักสะดุ้งเฮือกตีกันเชียงหนีต่อยหนึ่งสองหนีหนีหนี ครบสามยกนะ กรรมการประกาศชูมือผมแพ้ห้าศูนย์ สมัยนั้นไม่มีการถ่ายทอดสด แต่เขาจะส่งเทปเนี่ยสมัยนั้นเป็นเทปวิดีโอ
ค่ะ
ส่งกลับมาจากเครื่องบินแล้วมาเปิดที่ช่องช่องห้าคนเริ่มได้ดูจากเทปอันนั้นหลังจากชกไปแล้วสองวัน
อืม ค่ะ
ได้ดูเทปถึงได้รู้ว่า ผมแพ้แบบไหนแพ้แบบ ชนะใจคนทั้งประเทศ
อืม
คือผมไม่ได้ถอยหลังเลยแม้แต่ก้าวเดียว
อืม
ยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งอัดยิ่งสู้
อา
ทุกอย่าง จน ชกเสร็จครบยก เราแพ้
ค่ะ
ได้เหรียญเงิน แต่เราก็ยังแอบภูมิใจว่า เราเป็นนักมวยคนเดียวที่สามารถนำธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสาในสี่ต้นนั้น
ค่ะ อา
เราอยู่อันดับสอง
พอบรรยากาศวันนั้นพี่รู้สึกได้ไหมคะว่ามันมันเหมือนกับสัญญาณดีๆ สิ่งต่างๆ ที่มันดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต
ผมมานั่งนึกดูนะว่าเหรียญที่ผมได้รับมาเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญเงินโอลิมปิก แต่มันเป็นเหรียญวิเศษ
อืม
มันเป็นเหรียญที่ที่มันสามารถจะทำอะไรให้กับผมได้ทั้งหมดไอ้สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นไอ้สิ่งที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำ
คนที่ไม่เคยได้เจอที่อยู่คิดว่าอยู่ห่างไกลจากเรา
ได้เจอเมื่อปีที่วิจารณ์พลฤทธิ์ได้เหรียญทองโอลิมปิก ก็พยายามในใจเนี่ยอยากเฝ้าอยากเฝ้าในหลวงมากอยู่แล้ว คือไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าก็บอกวิจารณ์ว่าให้วิจารณ์เอารุ่นพี่เอารุ่นพี่เข้าเฝ้าด้วย ก็ได้ไปเฝ้าที่พระราชวังไกลกังวลก็ได้ไปเห็น ท่านอย่างใกล้ชิด
โอ
ก็ถือ้ว่าเป็นเป็นบุญวาสนาของเรามากเลย
ค่ะ
แต่มวยสากลสมัครเล่นก็ยังดูอยู่นะยังยังยังดูน้องๆยังยัง
เรื่องราวในมวยไหม
ยังพูดคุยกับพวกเขาอยู่เพราะว่าถึงแม้พวกเขาเนี่ยจะผ่านโอลิมปิกมาสองครั้งสามครั้งแล้วก็ตามเขาก็ยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้
อืม
ขอให้น้องๆที่ได้สิทธิ์ไปแข่ง โอลิมปิกทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพิ่มพลังของใจเข้าไปอีกนิดนึง คิดว่าต้องสู้ต้องสู้ให้เต็มที่ อย่าคิดว่า คู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าเรามันเก่งกว่าเรามันไม่เก่งกว่าเราหรอกครับใจเราต้องสู้ก่อนอันดับแรกถ้าใจเราสู้ใจเราตั้งมั่นว่าเราไปทำหน้าที่เพื่อคนไทยไปทำหน้าที่เพื่อประเทศไทย อะไรก็ขวางเราไม่ได้ นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่คือเหรียญโอลิมปิกอยู่ตรงนี้
และนี่คือเรื่องราวที่เราเชื่อว่าน่าจะเติมพลังใจได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่เฉพาะเหล่าบรรดานักกีฬาที่ต้องไปสู้ศึกในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ คราวนี้นะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องราวการต่อสู้ความพลิกผันต่างๆ จากความพ่ายแพ้เปลี่ยนมากลายเป็นชัยชนะ แล้วก็เป็นชัยชนะที่ถือว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ขาวผ่องด้วยที่มาแบ่งปันเรื่องราวกับเรานะคะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียว ทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง AIS Play และร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาชาวไทยกับอีก สอง มหกรรมการแข่งขันกีฬาระดับโลกที่ AIS Play ชมสดๆ แถมชมฟรีอีกด้วยค่ะ ทั้งโอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ เริ่ม ยี่สิบสาม กรกฎาคม และโตเกียว สองพันยี่สิบ พาราลิมปิกเกมเริ่ม ยี่สิบสี่ สิงหาคม ย้ำนะคะ ดูฟรีทุกเครือข่ายผ่าน สี่ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น AIS Play Application เว็บไซต์ เอ ไอ เอส play ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กล่อง AIS Play Box และ Apple ที วี ค่ะ นอกจากนี้ยังมีหนังซีรีส์กีฬาการ์ตูนให้ดูแบบฟรี ๆ อีกด้วยค่ะ และครั้งหน้ากับหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับฮีโร่ประวัติศาสตร์ของคนไทยในโอลิมปิกเกมส์คนไหน อย่าลืมติดตามกันสร้างขวัญและกำลังใจส่งแรงใจไปให้นักกีฬาด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ อาหารข้างหน้าของพี่ขาวพองรออยู่แล้ว ขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ไข่เจียวนะนี่
เย็นหมดแล้ว
จริงๆจะบอกว่า <coughs> ถึงจะไม่ได้ชนะได้เหรียญทอง แต่มันชนะใจไม่ใช่คนไทยทั้งประเทศ แต่แม้กระทั่งคนที่อเมริกา
อ๋อ ก็คือคือมี ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่บ้านเป็นเป็นแม่บ้านของหมู่บ้านนักกีฬา
ค่ะ
เขาบอกว่าผมเขาดูผมว่าผมเนี่ยไม่แพ้หรอกผมก็ยังดีใจนะว่าเออคนชาติเขาเขาก็ยังบอกว่า
เขายังเห็นน่ะอ่ะ
โกงเออเขาก็นำแมสคอตเป็นเป็นตุ๊กตาเหล็กตุ๊กตาแมสคอตของมวยโอลิมปิกเอายังเก็บอยู่
อืม อืม